เนื่องในนะครับวัน ต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับ วันนี้ที่มาร่วมงานแล้วก็จะมีทาง ชมรมผู้สูงอายุนะครับวันนี้ก็จะมาร่วมแสดงด้วยนะครับ มีทางโรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล นี่แหละครับผู้สูงอายุครับออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายนะครับให้แข็งแรงนะครับให้แข็งแรงวันนี้เด็กลูกหลานเยาวชนเราก็มานะครับ ฝั่งโรงเรียนนะครับ ช่วงนี้บอกทางชมรมผู้สูงอายุอยากลองซ้อมหน่อยนะครับว่าเปิดเพลงถือว่าคนมา
ท่านนายกเทศมนตรีตำบลโคกศรี ประธานในพิธีเปิดงาน เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ของเทศบาลตำบลโคกศรีประจำปี 2557 ที่เคารพอย่างสูง กระผมในนามคณะกรรมการจัดงานตลอดจนผู้เข้าร่วมงานประกอบด้วย ผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะผู้บริหาร ประธานสภาเทศบาล รองประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล กรรมการชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน ขอกราบขอ เพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์การดำเนินงาน ของศูนย์ต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติด เทศบาลตำบลโคกศรี 3. เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมให้ประชาชนเด็กและเยาวชนได้มีส่วนร่วมในการ จัดกิจกรรม 4. เพื่อเป็นการย้ำเตือนให้ประชาชนเด็กและเยาวชน เกิดความตระหนัก ว่ายาเสพติดเป็นปัญหาของคนไทยทั้งประเทศ ที่ทุกคนควรมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไข
เทศบาลตำบลโคกศรี ท่านสมาชิกสภาเทศบาลท่านประธานสภารองประธาน ท่านที่ปรึกษา ท่านรองนายกเทศมนตรีทั้งสองท่าน ท่านตัวแทนจากโรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านตัวแทนคณะกรรมการชุมชน ทุกชุม และตัวแทนจากโรงเรียนลำปาววิทยาคม ท่านพี่น้องผู้ปกครอง และท่านผู้สูงอายุ ท่านผู้มีเกียรติเน้นที่เด็กเยาวชนได้จัดกิจกรรม ให้มีจิตสำนึกตระหนัก ในภัยของยาเสพติด เขาบอกมีสโลแกนของสหประชาชาติว่า สังคมปลอดภัย ชุมชนอุ่นใจ ได้ลูกหลานกลับคืน ผมเคย มีประสบการณ์สัมผัสกับบิดามารดาผู้ปกครองของเด็ก ซึ่งติดยาเสพติดนั้นมีความชอบช้ำใจยามขึ้น ก็กระหืดกระหอบ กระตือรือร้น ไม่อยู่เป็นสุข พอฤทธิ์ยาหมดนอน กองก็ย่อต่อ พ่อแม่ชอบช้ำใจ และในอนาคตต่อไปนี้เทศบาลโคกศรีของเราก็คาดว่าผมมีความคาดหวังว่าน่าจะปลอดจากยาเสพติด 100% ครับ โอกาสนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ขณะนี้ได้เวลาอันพอสมควรแล้วผมขอ เปิด งานครับเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน 2557 ประจำปีพุทธศักราช 2557 ณ บัดนี้ครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานนะครับ
กราบเรียนท่านนายกเทศมนตรี ท่านรองนายกเทศมนตรี ท่านสมาชิกสภาเทศบาล ท่านปลัดเทศบาล แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และพี่น้องเยาวชนของเทศบาลตำบลโคกศรีค่ะ ดิฉันนางสาวธิติรัตน์ พันธวิพงศ์เป็นตัวแทนกลุ่มเยาวชนเทศบาลตำบลโคกศรี ในการกล่าวบทความต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ณ วันที่ 26 มิถุนายน ประจำปี 2557 ค่ะ ภัยร้ายคือยาที่เข้ามาใกล้ตัวเรา ไปเสพ
12 มวนก็สามารถทำให้เราเสียชีวิตได้อย่างไม่ยากเลย และนอกจากนิโคตินแล้ว ยังมีสารพิษที่มีฤทธิ์รุนแรง และเป็นสารที่ทำให้เกิดมะเร็งก็คือทาร์ ตอนกัญชา พืชร้ายแสนอันตราย เมื่อพูดถึงคำว่าพืช น้องๆหลายๆ คนก็คงจะนึกถึงสรรพคุณต่างๆ ที่มีประโยชน์มากมาย แต่ก็ไม่ใช่พืชทุกชนิดที่มีประโยชน์ ยังคงมีพืชบางชนิดที่มีสารพิษอันตราย หนึ่งในพืชที่มีสารพิษเหล่านั้นที่อยู่ใกล้ตัวเราก็คือ กัญชา กัญชาคือพืชจำพวกหญ้าที่มีลักษณะใบเป็นแฉกประมาณ 5-8 แฉก มีฤทธิ์เป็นสารเสพติดชนิดหนึ่งที่มีสารพิษมากกว่า 60
เลิกเสพเลิกค้ายาเสียทีนะครับ อันนี้จากความคิดของลูกหลานนะครับ พ่อจ๋าแม่จ๋าเลิกเสพยากันเสียเถอะ ลูกหลานดูกันเยอะพอกันเถอะเลิกเสพยานะครับ อันนี้จากความคิดของนักเรียนชั้นป .6 ฝิ่นกัญชายาบ้ายาอีเฮโรอีนผีมันกินอยู่ในนรกนะครับ อันนี้นะครับเราอยากกินก็ตายขายก็ตายอันตรายอย่าขายอย่าเสพนะครับขอได้รับเสียงปรบมือให้ เยาวชนของเรานะครับนี่คือการจบลงของการ ร่วมต่อต้านยาเสพติดของโรงเรียน
มีกิจกรรมดีๆครับให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับให้ได้ข้อคิดนะครับได้ประโยชน์นะครับตรงนี้
บ้านเฮานั้นมีผู้เฒ่า ผู้แก่ เอาแม่บองปะโอนเด้อ คืนและวันของชาวบ้านเราไม่เปล่าได้
เดือนสามออกใหม่เก้า คำได้มายามผู้สาวบ้านผู้ไทย มาคันควงฝันเขาตามฮีตของเก่าละของเผ่าผู้ไทย ถึงแม้เป็นสังคมยุคใหม่ยังรักษาไว้ประเพณีอันนี้งามสาวเอ้ยมีคู่แล้วบ่ ใจแม่เอ้ยสาวผู้ไทยนั้นได้น้องให้น้องอดภาษาจำโอ้ยแจ๋วเกลือต่างลาบไก่ผู้แพงเอ้ย นางเอ้ยฝาพ่อใหญ่มาหอดแล้วฝาพ่อ แม่เอ้ยสาวผู้ไทยนั้นได้น้องให้น้องอดภาษาจำโอ้ยแจ๋วเกลือต่างลาบไก่ผู้แพงเอ้ย ระวังละของเกลือ
เสียงลมคำราม ฟ้ากลางกันมืดมัว หัวใจสั่นละรัว ฉันกลัวอะไร ทะเลเอาจริง หรือเพียง ลมลงตรงไหน ฉันก็ยังไม่ยังที่เธอ ความหวัง ยังใช่หรือไม่ ครับ